นี่นะครับ เรากำลังจะไปหาปลากับแม่ติ๋มอยู่คอสะพานบ้านแพงรอบดึก นี่ ไปกันเลย ใกล้ฮอดแล้วดิ มากันเบิดครับ สามนอ สี่นอ จะลุยขี้ตมเด้อพี่ โอ้ย <coughs> ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่ ฮอดแล้ว อุ้ย พ่อก็อยู่นี่ตัวนี้ ฮะ
ไม่ เพิ่งรู้ว่าเสียงปลาเป็นแบบนี้ จะติดบ้านแล้วเหรอ
ติดแล้ว ใส่เสียงปลาเป็นยังไง
เสียงปลานี่วื้อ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 นี่
เอามันสิอยู่ เอา ส่องกล้อง
เปิดอันแฟลชให้เนี่ย เออ
เอา หนึ่ง สอง
ปื้อเต้นดงๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
อ๋อ ถูก
ตัวพ่อเดี๋ยวเราติดอะไรเนี่ย
พี่น้อง เสียงปลาที่บึนๆ อยู่ข้างล่างนี่
เตะ
แม่น
เป็นเสียงปลาหรือเสียงน้ำ
เสียงปลา
ปื้อ เบิ่งได้แล้ว ได้พุ้นละ พุ้นละ
เอาปลามันฮ้องคือจังอึ่งนี่ติ
ยก 3-4 บาทเท่านั้นดิ ปื้อตัวบักใหญ่
อย่าฟ้าวเด้อ ปิดไฟเด้อ กดบัดนี้
เออ
ปลาบ่มักไฟเด้
บ่
เดี๋ยวยามสิยกจั่งค่อยเปิด ปลาก็ไฟมันหนีตัว
เออ บ่ อย่าเปิดส่งน้ำจังซี่นะ เออ นี่ อันนี้บาทแรกนี่มาแป๊บเดียวเด้นี่
พุ่นพุ่นไปเบิ่งสะดุ้งพุ่น
พุ่นน่ะ
สิเต็มแล้วพี่น้อง
ว้า มาแป๊บเดียว
ปกติเราก็มันนำ
เอาไปหยังคือบ่รถปิกอัพแล้วทางนี้
เอาน้ำแข็งใส่ละพ่อ
มันคือ เออ
เออ ปกติเรายกน้ำลงมันน้ำมันบ่ได้ เราเก็บซอยเลย
เอาถือไว้ คนรอไปเงียวก่อน
พี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่คอสะพานบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแบบบรรยากาศครับ นี่ บรรยากาศบ้านแพงครับพี่น้อง
เอาไปเลยเตี๋ย
สอง สาม
เอาอีกแล้ว ยกอีกแล้ว ได้บ่ อู้ ได้แท้วะ อู้ โอ้ โดดออกก็มี เฮ้ย
พี่น้องสองตัวค่ะ
รอบนี้ได้สองตัว
บ่ทัน บ่ทัน แม่ติ๋มเบิดแฮงแล้ว
เบิดดอก
ติ๋มเบิดแฮงแล้ว
เขามาปลาสอยได้หน่อยเนาะ
ครับพี่น้อง โอ้ ปลาสอยไข่
ปลาสอยไข่
ถ้ามันฟักลาบเนาะ คือสิแซ่บเนาะ
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เจ้าซ่อนนะ อ้าว เดี๋ยวสิเต็มอีกละ เฮ้ย ปลาอีหยังเนี่ย
ตาแดงๆ
ตัวเป๊ะๆ เนี่ย
ปลานี่ย่างแซ่บมันบ่
เนี่ยมันมีไข่หลาย
นี่ครับ สัมภาษณ์บิ๊กเปาครับ บิ๊กเปาว่าไงครับ
บ่แม่น มันอยู่บ้านไม่ได้แล้ว คือมันเห็นไปแต่มันน่ะ
เนาะ
แล้วแกไปบักหลายรอบแล้ว แล้วคนไปบักหลายรอบแล้ว
เศษเปา
พุ่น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 ขึ้นอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาบ่ เฮ้ย วางไหน
ไปไกลอันคล้องอะไรเด้อนะ พุ่นมันเข้ามา
เออ หลุดยังได้
ลงกันโทรศัพท์น้ำนี่
ตกกระถิง
เอาเนี่ย เอา
เบิ่งของเขา
ส่งมานี่มานี่
เอา เร็วเร็วเร็ว พี่ติ๋มเร็ว
ยกยกมันไว้
โอ้ คนสวยออกบ่ บ่ออกเว้ย
โอ้ ได้อยู่สามตัว
ตอนนี้ก็พออิ่มแล้ว
โอ้ย ยกได้เท่าละสามสี่ตัวไปนี่ก็เต็มแล้ว
10 เทื่อก็เต็มละคู่หนึ่ง
คันมันมีไฟปานบ่เขาเด้ มันย่านไฟเด้
แม่น
บัดสิยกจังค่อยเห็นซ่องลง
ไม่เป้า
ผู้ใดสิออเดอร์ปลาสั่งมาได้เลยครับแต่ว่าสิส่งไปทางใดก่อน
สั่งมา สิเอาแบบ
ปลาสั่งมาได้นะครับ
จะเอาแบบสดหรือเอาแบบแห้งหรือเอาแบบฟรีซ
แบบแห้ง แต่ตอนนี้ต้องรอแดดหน่อยนะ
หรือสิเอาแบบปิ้ง
เดี๋ยวเอาแบบปลาแร้ปลาร้า
เออ
ดึงตัวนี้ไว้นะพี่
มึงเสียลงอีกแล้วดิพี่น้อง
ตัวนี้ไว้นี่
ยังแยงยังแยงไฟใส่น้ำ ปลาสิบ่มา
แม่ผมยกจักเทื่อเนี่ย
เออ แฟด
วิธีชาวบ้านครับ คุณปลา
เอาแยงแยง
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
อย่าเฝ้า
ต่อไปผมสิยก ผมสิเอาอันปลาคอใหญ่
พุ่นอีพ่อยกขึ้นมาได้อีกแล้วพุ่น แล้วตอนนี้ไล่แล้วดินี่
เอาได้บ่
ไล่แล้ว ไล่แล้ว
แต่ว่าน้ำมาแห้งนี่
เอาแม่ เอาแม่กาย เอาแม่กาย
เอากระบอกกาย
อย่ายกแข้งแม่ พุ่นเต้นดงๆ โอ้ ได้อยู่ หมานอยู่ตัวนั้น สี่ห้าโตพุ่นตัวนั้นเฮ้ย
แม่ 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 แม่
จังหวะตัวนี้
ยกขึ้นแล้วหยุมเอาว่าเป็นติบัดนี้ เท้ามาแม่กล้อง
เมื่อกี้ก็จะไม่ตีมเฮ็ดนะกาย เอาตัก
เออ นั่นเอา นั่นเอาตัก เอาตัก
ก็จะไม่ตีมเฮ็ด ระวังไม่หลุดนะกาย
บอกกูอยากกูตก
กิจกรรมรอบดึก ตอนนี้ 5 ซุ่มแล้วเด้นี่
5 ซุ่มแล้วครับ
5 ซุ่ม กูก็เป็นเว้าไทยบ่ถ่องเลยบุตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยวนึง
พุ่น บึ้ม ยกแต่ละบาทนี่บ่แม่นได้นี่ คือเอาง่ายๆว่า
เคยพ้อแจ็คพอตจักเทื่อบ่ แบบปลาตัวใหญ่
เคย ปลาบู ปลาบูแล้วไปเฮ็ดอันแปะซะให้กูกินอยู่
ไอ้นั่น อันหาหกโลบุญเทื่อปลาตรงใจ
เออ ยกมาอีกแล้ว ยกมาอีกแล้ว
บิ๊กแบร์เขาล่ะ ออกแล้วครับ บิ๊กแบร์ข่อย
มีเต้นออกแล้ว โอ้ ได้บาทละห้าหกตัวปะนี่ ในการแก้ว
อ้าว อู้ ตัวใหญ่อีกแล้วครับ
นี่ทีนึงเคยได้ปลาลงมาบ่แม่
ว่าพี่เอกก็ได้เยอะนะ
เออ
สุดยอดครับ ตามสั่งเจ๊ติ๋มนะครับ พรุ่งนี้
ขายทั้งปลา ขายทั้งตามสั่ง
พรุ่งนี้ไม่มีหมูกรอบนะครับ
มีแต่ปลา
มีแต่ปลากรอบครับ
ต้มยำปลา เออ ต้มยำปลาก็เลิศเด้โกด
โอ้ นี่บ่
นี่สดๆครับ
ปลานี่แซ่บ
นี่ยก 3 บาทดิพี่น้องนี่ อย่างที่เห็นนั่นล่ะนี่ นี่ได้เกือบเคิ่งละ โพดโพ
เลยยังไม่ถึง 10 นาทีเลยจะได้ครึ่งถังแล้ว
อ๋อ แป๊บเดียวหนึ่งนะ กายคือบ่กายทั้งคุณ
ได้อยู่ ได้หลายตัวอยู่นั่นยกขึ้น
นี่แหละแม่ติ๋มแล้วแบกมาซุมื้อ แบกไม้มาซุมื้อ กาย โอ้ กายหมานอยู่ตอนนั้นสองตัว
ไข่ออกแล้วตัวนี้
ไข่ เดี๋ยวว่าไข่ออกหมดแล้ว
นี่ไข่ออกหมดแล้ว ท้อง
ตัวเป็นตัวแฟบพี่น้อง
ท้องมันแฟบ มัน
แต่ว่าตัวใหญ่อยู่เด้อเนาะ
น้องตัวน้อยก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตัวเล็กก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ยกมาอีกแล้ว อู้ เต้น อู้ ได้บาดนี้ได้หลายเว้ย
รอบนี้
อู้ เป็นตามันของเราอยู่ทนเลยเฮ้ย
บ่เบิดจักเทื่อ
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังแม่ ปลาสร้อย ปลาสร้อย เอามาแม่ เอาแนวมาตักมาแม่ โห ตักทันแล้วอยู่ทางพุ้น เป็นตามันอยู่เด้พี่น้อง ยกบาด ยกบาด กำเอาเลยติ โอ้ แฮนด์เมดเลยตัวนี้ หมาน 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 โอ้ ผู้ใดสิเอาปลา ผู้ใดมาอยากได้ปลามาไปกินบ้านนี่ มาเอาเด้อ อยู่บ้านเปานี่ มาซื้อนำแน่ พุ้นทางพุ้นกับพอทางพุ้น เอาลงอีก
อยู่ใต้หญ้าคือสิหลายนะแม่เนาะ
หลายโพด มีทั้งเอี่ยน โอ้ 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 กาย โอ้
เซียนเด้ เซียนเด้
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ เป็น 10 อยู่ตัวนี้
ที่ตักเนี่ย ตักอยู่เลยนะ
เดี๋ยวฝ่ายทางพุ้นก็ โอ้
ระดับอาจารย์จิมเนาะ
โอ้ ทางนี้ก็ โอ้ สามตัวอยู่ โอ้ แต่ละสามสี่ตัวยก เอาลงบ่พอนาทีแหม เดี๋ยว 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 เนี่ย ทางนี้ตักกัน
โอ้ย อยากมีแนวตักจัก 10 อันนี้เนาะพี่น้อง
เอาออกไหม
ได้หลายซุมื้อบ่ครับ
ได้แต่น้ำยำน้ำมานี่ล่ะ อ๋อ ทุกมื้อก็ได้ธรรมดา มื้อละโล มื้อละ 2 โล
เอา เอา เอา
เอาเจ๊
ใส่ละ ของตักอยู่ใส่ละ โอ้ กูละตักบ่เป็นนี่
ตบ ตบล่าง อย่ากวดแฮงนะ มันสิขาด
ว้าย เลยเอาปาด <laughs> กายเฮ็ดแบบกาย โอ้ย ประมาณคัก บ่คือคัก กูก็ได้
เบิ่งกับเบิ่งอยู่เรียเพิ่นเด้อ
เออ โอ้ย บ่ได้ดอก
มันหย่อนลง
คือบ่นอนหมดนี่ พุ้น พุ้น เอาขึ้นอีกแล้วพุ้น
โอ้ย รอบนี้ออกบักหลายเลย
มันออกจากสะดุ้ง
เก่ง พุ้นไปเบิ่งอยู่เรียเพิ่น เพิ่นได้หลาย
เออ
เออ ปลากำลังเข้า ปลากระแยงคือบ่ได้ ที่สอง ตัวได้ปลากระแยงบ่ ต้องได้ปลากระแยงบ่ต้อง เจ้
โอ้โห หลาย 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 พุ้น พุ้น อ้ายแล้วเอาเลียไปตึกเอาเลย
เดี๋ยว โยนใส่ทำไมเนาะ โอ้ย บาทละเป็น 50 60
ก็จะได้โดดน้ำลงไปเอา แก้วเลย นี่ ได้หลายตัวอยู่เด้อนั่น อยู่ริมถนนนะครับ เอา โอเคพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ จั่งว่ากัน ได้หลายอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนกลับบ้านว่าสิได้หลายปานใด ยัง อีกจักนาทีหนึ่ง
บ่ นี่มันสิว่าสิบอกว่ามัน
เอา ยก ยก ยก
ปลาดุก
ยกเลย ยกเลย
เดี๋ยวปลาดุกเดี๋ยว
เอายกเถาะ
เอาเด้อ
ถ้ามันเข้ามันบ่ได้วางโดนเด้ โอ้ย อิหยังเนาะ มีฮอดนก
ปลาบิน
มีฮอดอีเกีย บ่แม่นปลาบิน โอ้ ใช่ล่ะ
ไก่ บักข้าม
ได้สี่โตอยู่กด
สี่โตอยู่ ได้โตล่ะ
ปุ่นมองปุ่น โอ้ ปลา
พี่ แม่ติ๋มยกขึ้นอีกแล้วพี่
โอ้
โอ้ อันนี้ได้สี่ห้าโตอยู่ แบบนี้มันกัดแก้วอะแล้ว บ่พอเครื่องชั่วโมงนี้นี่เต็มอะ ลงไป 30 วิ ยก ยก ยกอะ พุ่นแผนกตักบ่หวาดบ่ไหวเลย
เอากดสู้ เอากด เอา
สาวตักปลา
สาวสาวเด้อ อุ้ย
สาวตัก
อุ้ย
เออ
ตักอยู่มันสิไห้เด้ กด
อุ้ย
โอ้ย เฮ็ดค่อยเฮ็ดย่อยให้
สาวตักปลา
เอามือจับนำ
โอเค โอเค พี่น้อง เอา ม่วนม่วน
ตักปลารุ่นอยู่ล่ะ